สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สถานการณ์การเมืองปัจจุบันนอกจากผู้ชุมนุมกลุ่มนปชแล้วตัวละครที่สำคัญทางการเมืองปฏิเสธไม่ได้ว่าคือรัฐบาลและพรรคร่วมรัฐบาลที่สำคัญที่สุดก็คือพรรคประชาธิปัตย์นอกจากพรรคประชาธิปัตย์แล้วทหารเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่มีบทบาทที่จะตัดสินและชี้ชะตาอนาคตของประเทศไทยตอบโจทย์คืนนี้คุยกับทหารและคุยกับสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์แขกรับเชิญสองท่านครับท่านแรกเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคประชาธิปัตย์จากจังหวัดพัทลุงคุณนิพิฏฐ์ อินทรสมบัติท่านที่สองเป็นเลขานุการอนุกรรมาธิการในคณะกรรมาธิการทหารสภาผู้แทนราษฎรพลโทดรพีระพงษ์มานะกิจสวัสดีทั้งสองท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมขอเริ่มจากคุณนิพิฏฐ์ก่อนครับคุณนิพิฏฐ์ให้สัมภาษณ์หนังสือพิมพ์ขออนุญาตอ่านนะครับคุณนิพิฏฐ์บอกว่าสถานการณ์ปัจจุบันถือว่าเราพ่ายแพ้ทางการเมืองอย่างสิ้นเชิงเพราะรัฐบาลมัวแต่แก้ปัญหาเศรษฐกิจไม่ยอมแก้ปัญหาการเมืองจนทำให้คนเสื้อแดงโตได้ขนาดนี้ที่สำคัญควรเลิกพยายามตามจับตัวพันตำรวจโททักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีมาลงโทษได้แล้วเพราะถึงจับมาได้จริงจะเอาไปขังไว้ที่ไหนบ้านเมืองอาจลุกเป็นไฟมากกว่านี้ทั้งนี้เห็นว่าสิ่งที่รัฐบาลทำผิดพลาดมากที่สุดคือการขีดเส้นว่าจะยุบสภาในเก้าเดือนทำให้ข้าราชการ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใส่เกียร์ว่างหมดเพราะประเมินว่าการเลือกตั้งครั้งหน้าคนเสื้อแดงจะชนะพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาผบ.ทบ.ก็อยากเกษียณอยากสง่างามพลตำรวจเอกประทีปอันประเสริฐรักษาราชการผบ.ตร.ยิ่งกว่าเกียร์ว่างเพราะใส่ทั้งจระบีน้ำมันหล่อลื่นจนจับอะไรไม่ได้สักอย่างหนึ่งที่พูดมาทั้งหมดคุณนิพิฏฐ์ต้องการสื่อสารอะไรครับ
คือวันนั้นเป็นการพูดคุยกัน
ครับ
นะครับแล้วไม่ใช่เป็นการแบบถามตอบนะและท้ายสุดก็เป็นการสรุปมาอย่างนี้ผมเรียนอย่างนี้ครับเริ่มต้นเนี่ยก็เป็นการวิเคราะห์ให้นักข่าวฟังนะครับว่า ผมก็บอกว่าเวลารัฐบาลบริหารประเทศเนี่ยอย่างน้อยรัฐบาลต้องเผชิญกับปัญหาสามประการด้วยกันนะครับคือปัญหาเรื่องการเมืองเรื่องเรื่องเศรษฐกิจและก็สังคมทีนี้ผมก็วิเคราะห์ว่าทั้งการเมืองเศรษฐกิจและสังคมเนี่ยในขณะนี้สถานการณ์เป็นยังไงนะครับผมก็เล่าให้ฟังว่าในความเห็นผมเนี่ยนะเศรษฐกิจผมคิดไปได้ นะครับการแก้ปัญหาเศรษฐกิจไปได้โดยเฉพาะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็ได้รับการยอมรับนะครับผมคิดว่าผ่าน นะครับเรื่องสังคมรัฐบาลก็ดูแลเรื่องสังคมดูแลผู้สูงอายุดูแลผู้พิการดูแลเด็กนักเรียนดูแลเรื่องการรักษาพยาบาลผมก็คิดว่ารัฐบาลสอบผ่านเรื่องสังคมทีนี้มาเรื่องการเมืองผมประเมินว่ารัฐบาลสอบตกเรื่องการเมือง การเมืองที่สอบตกก็คือรัฐบาลปล่อยให้กระบวนการของกลุ่มคนเสื้อแดงนั้นนะครับเติบโตและก็สร้างปัญหาให้กับประเทศชาติอันนี้คือความพ่ายแพ้ของรัฐบาลในด้านการเมือง
ครับ
ทีนี้เมื่อการเมืองแพ้นะครับทุกอย่างทุกระนาบมันก็ไปหมดนะครับทั้งเศรษฐกิจสังคมมันก็พลอยมีปัญหาไปด้วยนั่นคือการวิเคราะห์ที่ผมวิเคราะห์
ทำไมถึงคิดว่ารัฐบาลพ่ายแพ้ทางการเมืองลึกๆแล้วมองสถานการณ์ปัจจุบันอย่างไรฮะ
ผมผมคิดว่า ตอนเริ่มต้นเนี่ยนะครับ เราไม่ได้เฉลียวใจว่ากระบวนการของคนเสื้อแดงมันจะเติบโตขนาดนี้มันอาจจะเป็นการประมาทของรัฐบาลประการที่หนึ่งประการที่สองนะครับรัฐบาลอาจจะไม่ประมาทแต่รัฐบาล ไม่มีคนที่รับผิดชอบในเรื่องของการเมืองอย่างอย่างชัดเจน นะครับแต่ว่าทุกคนพยายามไปรับผิดชอบเรื่องอื่นซึ่งไม่ไม่ขอเกี่ยวเรื่องของคนเสื้อแดงนะครับเลยทำให้กระบวนการนี้เติบโตจนกระทั่งว่า มีปัญหาอย่างที่อย่างอย่างที่ผมเรียนเมื่อสักครู่ครับไม่มีคนรับผิดชอบเรื่องการเมือง
คุณสุเทพเทือกสุบรรณ
ผมคิดว่าท่านสุเทพก็รับผิดชอบอยู่นะครับแต่ว่าเรื่องการเมืองที่ผมเรียนเนี่ยมันเป็นเรื่องการเมืองที่ทุกพรรคนะครับโดยรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องทุกท่านต้องเข้ามาร่วมมือนะครับต้องยอมรับว่า เรื่องของการเมืองมันมีตั้งแต่รัฐมนตรีรองนายกฝ่ายความมั่นคงนะครับมันมีเรื่องมหาดไทยมียุติธรรมนะครับมีหลายหลายกระทรวงที่ต้องเข้ามาดูแลนะครับแต่ว่าในระยะหลังในเรื่องของการเมืองเนี่ยท่านรัฐมนตรีสุเทพนะครับท่านเป็นผู้ดูแลโดยโดยลำพังนะครับเพราะฉะนั้นท่านอาจจะไม่สามารถมองได้ทุกทุกประเด็นมันก็เกิดเกิดปัญหาเรื่องเรื่องเรื่องนี้เกิดขึ้นมา
ครับ
ครับ
คุณนิพิฏฐ์ยังให้สัมภาษณ์ช่วงท้ายซึ่งน่าสนใจมากคุณนิพิฏฐ์บอกว่าอย่างนี้ครับนายกตัดสินใจพลาดหลายหนเพราะบรรดาคนข้างกายที่ไม่รู้ว่าเป็นสายเหยี่ยวหรือสายพิราบหรือเป็นทั้งเหยี่ยวและพิราบในคนคนเดียวกันถึงออกมาพิกลพิการไปหมดนี่เป็นครั้งแรกที่ผมได้ยินสสประชาธิปัตย์ออกมาวิจารณ์นายกรัฐมนตรี
จริงๆผมก็วิจารณ์เป็นระยะระยะ
ครับ
นะครับ สี่ห้าเดือนผมก็วิจารณ์นะครับคือผมไม่ได้พูดว่าท่านนายก ล้มเหลวนะครับนายกตัดสินใจผิดพลาดผมพูดภาพรวมของรัฐบาลนะครับทีนี้พอข่าวออกไปกลายเป็นว่าท่านนายกตัดสินใจผิดพลาดนะครับผมเพียงแต่ว่ารัฐบาลอาจจะผิดพลาดตรงที่ว่าไปกำหนดว่าการยุบสภาเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นในเก้าเดือนข้างหน้านะครับเพราะว่าสถิติที่ผ่านมาผมเป็นผู้แทนมาปีนี้เป็นปีที่สิบเก้านะครับการกำหนดระยะเวลาในการยุบสภาที่ยาวนานที่สุดก็เกิดขึ้นในสมัยของท่านอนันต์ปันยารชุนนะครับหลังเหตุการณ์พฤษภาธมิฬท่านอนันต์เข้ามาท่านบอกว่าท่านยืนขึ้นแถลงในสภาบอกว่าผมมีภารกิจเดียว นะครับก็คือเข้ามายุบสภาและจัดการเลือกตั้ง และหลังจากนั้นเก้าสิบวันก็มีการเลือกตั้งนะครับซึ่งผมคิดว่านานที่สุดแล้วนะครับทีนี้พอยืดระยะเวลาไปเก้าเดือนนะครับมันเป็นธรรมดาครับต้องยอมรับความเป็นจริงว่าข้าราชการทั้งหลายนะครับต้องประเมินแล้วว่าเก้าเดือนข้างหน้าเนี่ยมันก็ปลายเดือนตุลาปลายๆนะครับมันต้องมีการแต่งตั้งโยกย้ายนะครับทีนี้ข้าราชการถ้า ตัดสินใจว่าเก้าเดือนรัฐบาลยุบสภาแล้ววันนี้ต้องต้องต้องจำเลืองมองดูแล้ว การเติบโตคนเสื้อแดงจะชนะรัฐบาลไหมนะครับถ้าการเติบโตคนเสื้อแดงสามารถที่เอาชนะรัฐบาลได้ใจเขาไปอยู่กับคนเสื้อแดงนะครับแต่ถ้าเขาประเมินว่าเก้าเดือนข้างหน้ารัฐบาลแก้ปัญหาได้นะครับรัฐบาลจะชนะการเลือกตั้งใจเขาก็อยู่อยู่รัฐบาลนะครับแต่ว่าในขณะนี้ผมคิดว่าลักษณะที่เฮไหนเฮนั่นแหละครับมันไปได้หมดรัฐบาลแพ้ก็ได้ชนะก็ได้เพราะฉะนั้นข้าราชการก็เริ่มเริ่มไม่อยากมีปัญหากับอนาคตก็เกี่ยวว่างปล่อยทั้งหมดนี้เป็นเรื่องของรัฐบาล
ตกลงเกียร์ว่างของจริง
นะครับ ในในความเห็นผมนะครับผมคิดว่าในขณะนี้ ภาคราชการที่เป็นกลจักรสำคัญของประเทศนะครับเป็นฝ่ายที่คุมกำลังฝ่ายมหาดไทยนะครับฝ่ายตำรวจนะครับที่ที่มีค่อนมีค่อนข้างจะมีบทบาทสูงในสังคมที่มีอำนาจตามกฎหมายผมเข้าใจว่าตอนนี้ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ
ครับอาจารย์พีระพงษ์เองก็ออกมาให้สัมภาษณ์ว่ารัฐบาลพ่ายแพ้ทางยุทธศาสตร์
ครับ
ทำไมอาจารย์ถึงมองว่ารัฐบาลพ่ายแพ้ทางยุทธศาสตร์ในการต่อสู้ทางการเมืองครั้งนี้ฮะ
คือ ภาพกว้างนะฮะก่อนถึงการปราบปรามเมื่อวันที่สิบเนี่ย เรื่องที่มันเป็นปัญหามิติการเมืองเนี่ยมันชอบอยู่ที่จะแก้ด้วยวิถีทางทางการเมืองนะฮะแล้วอีกอย่างหนึ่งวิธีเรื่องเรื่องที่เป็นปัญหาทางการเมืองอันนี้มันไม่ใช่เรื่องตัวบุคคลมันเป็นเรื่องโครงสร้างผมพูดเรื่องนี้บ่อยนะฮะเนื่องจากเวลาน้อยผมสรุปก็คือว่าในขั้นต้นเนี่ยปัญหาเป็นการเมืองและเป็นปัญหาที่ต้องแก้โดยโครงสร้างแต่กระบวนการทั้งหมด สามสี่ ปีที่ผ่านมาเนี่ยพอเขาใช้การเปลี่ยนแปลงการปกครองหรือ ใช้วิธีนอกระบบมาเปลี่ยนเนี่ยเขาก็ไม่แก้โครงสร้างกันเขาไปแก้ที่ตัวบุคคลไปทำกฎหมายใหม่แล้วก็ไปใช้กระบวนการตุลาการภิวัตน์ซึ่งมันไม่ได้ทำปัญหาให้โครงสร้างเนี่ยหายไปพอเปิดเลือกตั้งเนี่ยกลุ่มเดิมก็กลับมาคนที่คิดว่ายังแก้ปัญหาไม่ได้ก็ใช้กระบวนการอื่นเข้าไปอีกใช้ตุลาการภิวัตน์ใช้อะไรเนี่ยจนปัญหามันซับซ้อน อันที่สองเรื่องของการแก้ไขที่จุดจริงๆเนี่ยแล้วมันเกิดความรุนแรงเนี่ยเพราะท่านไปใช้เครื่องมือทางทหารไปแก้การเมืองอันนี้ผมถือว่าเป็นการพ่ายแพ้ทางยุทธศาสตร์หนำซ้ำเนี่ยนะฮะพอมีคนเสียชีวิตเนี่ยท่านคิดดูนะฮะ เทียบกับเรื่องของสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ลึกๆเนี่ยผมเชื่อพูดโดยเร็วก็คือว่ามันเป็นปัญหาการเมืองเหมือนกันแต่เราใช้กำลังทหารไปแก้เกิดอะไรขึ้นครับยิ่งตียิ่งโตเช่นฝ่ายทหารถ้าเสียชีวิตเนี่ยเป็นวีรบุรุษแต่ชาวบ้านที่เขาไม่ได้อยู่ในกระบวนการและท่านก็พิสูจน์ทราบไม่ได้ว่าอยู่ไหมเนี่ยเกิดเขาถูกจับไปหรือถูกเสียชีวิตเนี่ยเขาถูกตาหน้าว่าเป็นผู้ก่อการร้าย ว่าตาหน้าว่าเป็น ก่อนก่อการร้ายมีกระบวนการก่อการร้ายคล้ายๆมีไอ้โม่งอยู่ข้างในเนี่ยคล้ายๆกันวิธีคิดแบบนี้มันทำให้ยิ่งคุณไปกล่าวหาเขาแล้วจับเขาเนี่ยฮะยิ่งตีมันยิ่งโตไงมันถึงแก้ปัญหาไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยคำพูดของคนทางใต้เนี่ยมันหลายเรื่องสามจังหวัดเนี่ยวันนี้เราถึงเห็นโดยสัจธรรมว่าเหตุที่เกิดที่กรุงเทพเนี่ยคนใต้ว่าไงรู้ไหมฮะสามจังหวัดเนี่ยผมคุยเขาหลังสุดเนี่ยเมื่อก่อนเขาบอกว่าสองมาตรฐานเนี่ยมันเห็นชัดเขาไปยืนหน้าศาลากลางที่ตากใบเนี่ยยังไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยถูกสลายผลพวงการสลายเวลาเคลื่อนย้ายเนี่ยมีคนตายไปแปดสิบศพเนี่ยนะฮะ เจ้าหน้าที่รัฐไม่ผิดแม้แต่คนเดียวแต่เวลาคนที่กรุงเทพเนี่ยยึดทำเนียบหนึ่งร้อยแปดสิบวัน พอคนจะไปจัดระบบเนี่ยผู้บัญชาการตำรวจถึงขั้นผิดร้ายแรงจนกระทั่งต้องออกจากราชการเขาบอกกันนี้นี่คือบทที่หนึ่งบทที่สองวันที่สิบการปราบกันเขาพูดว่าไงรู้ไหมเขาบอกว่า ดูเถอะขนาดซียาด้วยกันคือคนสยามด้วยกันหรือคนไทยด้วยกันเนี่ยจะเรียกร้องทางการเมืองโดยสันติวิธีเนี่ยยังถูกยิงเลยนับภาษาอะไรกับพวกเราเป็นนายูเป็นมลายูเนี่ยจะขอเรียกร้องทางการเมืองไปถึงขั้นจะเป็นเขตปกครองพิเศษหรือเป็นรัฐพิเศษเชิงเชิง ไม่ใช่เป็นรัฐที่หลุดลอยจากรัฐไทยเนี่ยเป็นแค่เรื่องของท้องถิ่นเนี่ยไม่มีทางเป็นไปได้เลยคำพูดนี้แรงนะฮะคำพูดนี้มันมันสะท้อนไปอีกหลายอย่างผมก็คุยกับคนทางใต้เขาบอกว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเขามองปัญหาว่าคอนฟ lict ครั้งนี้นะฮะเป็นเรื่องเดียวกัน เวลาแก้ปัญหาเนี่ยกลายเป็นว่าคนที่มีอำนาจในการแก้ปัญหาของรัฐไทยเนี่ยมีปัญหาในเชิงวิธีคิดจิตสำนึกและอุดมการณ์และเลือกยุทธศาสตร์ผิดในการแก้ปัญหามาตลอดทั้งที่ภาคใต้และที่กรุงเทพ
ครับ
ถ้าผสมกันนิดเดียวนะฮะถ้าผสมกันเขาบอกเพราะฉะนั้นปัญหาภาคใต้กรุงเทพเป็นเรื่องเดียวกันนะถ้าแก้ปัญหาที่กรุงเทพได้ปัญหาภาคใต้จะหลุดไปด้วยถ้าคิดอย่างนั้นนะจะยุ่ง
ครับ
นี่ผมต่อให้เลย
ครับอาจารย์ในฐานะทหารเรียนวิชาทหารมาเยอะ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ในทางการทหารผิดพลาดตรงไหนฮะ
ในทางการทหารมันไม่ผิดพลาดมันผิดพลาดที่ผู้ตัดสินใจทางการเมืองเนี่ยเขาตัดสินใจอันนี้ต้องถามคุณนิพิฏฐ์นะฮะคือผมไม่อยากไปก้าวก่ายที่ผมผมคิดว่าผู้บัญชาการทหารบกเนี่ยพูดถูกท่านบอกว่าปัญหาการเมืองต้องแก้ที่การเมืองประโยคนี้เป็นประโยคทองนะฮะแต่ทำไงได้ท่านเป็นผู้บัญชาการทหารบกในเมื่อฝ่ายการเมืองสั่งว่าจะให้ใช้กำลังเนี่ยท่านถามสิครับว่าโลกนี้โลกประชาธิปไตยเนี่ยลองไปถามต่างประเทศเนี่ยเขาเห็นด้วยไหมกับการที่เอาอาวุธสงครามเอาเฮลิคอปเตอร์เอาอะไรต่างๆที่เป็นอาวุธเนี่ยมาปราบปรามประชาชนในเมื่อพอยกกำลังอาวุธขึ้นมาพอมีคนฝ่ายตรงข้ามเข้ามาตอบโต้เนี่ยท่านก็ยังคิดไม่ออกอีกเพราะถ้าท่านไม่เอาอาวุธออกมาอาจจะไม่เจอการตอบโต้แบบนั้นแต่พอมันตอบโต้เนี่ยท่านก็เล่นบทเลยไปอีกว่าพวกนี้คือผู้ก่อการร้ายผมถามว่านี่มันเหมือนการป้ายสีไหมอ่ะถ้าใครไม่เจอแบบนี้เข้าเนี่ยมันจะไม่รู้สึกเพราะฉะนั้นคนสามจังหวัดเนี่ยเขาเจอมานานแล้วคนกรุงเทพเจอซะบ้าง